แต่ลงประตูใหม่มีอะไรไม่เห็นมีเลยนอกจากไอ้เหี้ยชามหน้าโง่นะผมยังไม่ได้อ่านประตูใหม่ๆเลยมันมีประตูอะไรใหม่บ้างพอดูยกเว้นที่เป็นชามถูกลงกับชามชามมีโอกาสเจอที่ดีขึ้น
ชาม ดีๆโผล่มาเร็วขึ้น
เอออันใหม่อะไร
มีแบบชามไม่โผล่มาไหม
อะไรนะ
มีแบบชามไม่โผล่ไหม
ไอเนกระบบเซตสิบสอง
ผมจะไปยืนเป็นคนแรกเลย
เหี้ยหมิ่นจัดไอเนกแม่งหมิ่นเซตสิบสองจัด
แม่งไม่ได้ reroll ดีๆแม่งโผล่มาทำไมก็ไม่รู้
เขาอยากให้ทุกคนเล่น
ต้องการตัวละครไหม
เขาอยากให้ทุกคนเล่น standard ไง
ผมต้องการตัวละครผมไม่ต้องการชื่ออะไรวะ
ไอ้ปื้ม
นั่นแหละ
ไม่มันมีข้อมูลให้อ่านอยู่ครับประตูแต่ผมยังไม่ได้ไปอ่านเข้าใจคำว่าใหม่ปะไม่ใช่เอาอันเก่ามาใส่อันนั้นไม่นับเอาอันเก่ามาใส่บ้านผมไม่เรียกว่าเป็นอันใหม่อันนี้เราได้เลยนะ go subscript เฮ้ย portable ว่ะโบราณสิ่งนั้น
ผมชอบอันนี้ว่ะ
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม
มันมาใช่ไหม
อยากได้ Rapid Fire คนดูใครรูเดนใครรูเดนวันนั้นเราคุยกันไว้ใครรูเดนเฮ้ยซีเรียนในนี่ปะซีเรียน Horizon Focus กี่คะแนนวันนั้นเราคุยกันใครใครรูเดนแล้วผมตีทิ้งได้นะเนี่ยงูรูเดนอ๋อเอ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 อใช่ใช่มันอธิบายว่าไงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เกินมาจากการสังหารอ๋อแต่มันต้องสังหารศัตรูนี่หว่ามันถึงจะมันถึงจะกระเด้งไปโดนตัวถัดไปเอ่อถ้างั้นไม่ใช่งูดิใช่ไหมไม่ใช่งูครับมันต้องเป็นตัว burst อะ burst ที่แรงมากๆอะพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเด้งไปตัวอื่นเด้งไปตัวอื่นโอเคผมรู้ละไอเน็กโดน
พี่โดนผมแน่ผมจะเล่นอะไรวะ
คือเฮียอะไรพี่โดนผมแน่ผมจะเล่นเลยนะ
ผมคิดไม่ออกเล่นอะไรดีอ่ะ
พี่จะเป็นรีโลรีโลป๊อปรู้จักรีโลป๊อปปะ
ป๊อปมาดใช่ไหมพี่
ป๊อปปี้สัตว์มึงแอบขายของอะไรไม่ได้ป๊อปมาหรือพูดอะไรนะเอ้ย
เล่นอะไรดีวะ กดไม่เคยทัน
รีโล zoe ป๊อปปี้อะซินด้าซินด้ามันต้องมาไวผมไม่ค่อยชอบมันมันมาช้าแล้วมัน scaling ช้าไม่ต้องแบบมาแบบสองหนึ่งแล้ว
ผมเล่นเฮนคาริมแบกดีกว่า
ดู zoe ผม
ไหนๆมันก็เป็น multi
multitask
multi striker โอ้พี่เปิดสองจอดิ
ใช่พี่เปิดสองไม่พี่มีสามจอ
Here goes everything.
มันจะเป็น zoe Witchcraft อะครับเนี่ยอย่างนี้นี่มันคือมันคือมันคือ comp ไอเนี่ย zoe อารีอะที่ผมเคยเล่นอะแต่ว่าตัวละครแบกผมจะให้เป็น zoe แล้วก็เติม Witchcraft ไปเรื่อยๆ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 เวก้าไหมเวก้าไม่เอาไม่เล่นอยากเล่น zoe คนเล่นเยอะเลยเฮียเวก้าไม่ชอบตัวที่คนไม่เล่นบ้างดิน้อง hyper roll ไม่ไม่ hyper มึงเคยเห็นกูเล่น hyper roll หรอกูเล่นหนึ่งบาทแบกกูก็นั่ง slow roll ใครเขา hyper กัน zoe mana สามสิบต้องใส่อะไรเน็ก
หาชอ
บูบับดีควายผมจะใส่บูบับกับลาบาดอน แบะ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 บุ๊แบะแบะนี่ไงแบะแบะแบะบุ๊แบะแบะมีใครหยิบอะไรมามั่งมี เอ็กซ์ พี ได้รับห้าทองในแต่รอบที่คุณได้รับหนึ่งดาว ผมอยากอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมีคนเอา Fortune มาไอเน็กคนเนี้ย augment Fortune อะเลขหกอะ
ฟอร์จูนอะไรอ่ะ
augment มันไง
อ๋อ Fortune Favor
ก็คือ augment ก็คือมี Fortune อะเข้าใจความหมายปะดักแม่งวะ พอแม่งไอเน็ก
ขายบอร์ดเลย
เฮ้ยผมมีโอกาสเจอนะ โดนกูแน่ไอสัตว์ พี วี อี กูก็ไม่เว้น ทรมานพวกมึงพวกกูแพ้อยู่โดนกูแน่โดนกูแน่
เดี๋ยวก็กดยอม
ขอเจอดิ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 อืมไม่เจอเหรอ
ผมเจอผมเจอ
ใช่เหรอไอเน็กยืน
แต่ผมไม่ได้ขาย
ไม่จะขายทำไมอะยืนแบบยืนกวนตีนดิขายบอลไม่คุ้มหรอกยืนกวนตีนเอา
ไม่เป็นไรฝั่งนั้นมันเจ๊สองดาวมันมีโกเลมด้วย
โอเลมาจากอะไรวะอ๋อเอลดิช for lobby ครับ ตัวที่ควรสามดาวจะมีสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวที่ผมลงไปเพื่อที่จะเอามายื้อแล้วก็เติม Witchcraft ไปเรื่อยๆผมยังมีโอกาสเจอเขาอยู่เลยอะใช่พี่ยืนกวนตีนตลอดเพราะว่ามันดันสองอะดันสองเราขัดได้ไงไม่เจอไอเด็กไอ้ซ่าจบแล้ว
เออผมเจอพี่
ดูกูยืนดิ เด็กเคียปะ
<laughs> zoe ยืนหน้าลิเลียยืนหลังแผ่นไหนนี่
อยู่เน็กไม่ชอบทำไมลิเลียไม่ปาบอลยังเล่นไม่เป็น
นั่นดินี่แหละที่ไม่ยอมใส่โชจินให้มันมันเลยไม่ปาบอดให้พี่ไง
ถ้าผมใส่โชจินโชจินมันตีละทีละสิบห้าใช่ไหมคือใส่โชจินกับบูบับเนี่ย zoe ตีสองทีแคสเหมือนกันแต่ว่าบูบับมันแรงกว่าเพราะว่า
เพราะว่าได้ damage ด้วย
เออแค่บูบับมันแรงกว่าแค่นั้นแหละ ขอน้องบูบับปะไอสัตว์ ไอเน็กไม่มีบูบับปะ
ไม่ต้องเล่นพี่
ได้ red buff แทนเนี่ยโคตรกากเลยสุ่มร้านค้าหนึ่งบาทล้วน
สวัสดีใช่ไหมล่ะผมรู้อยู่
กูเฮ้อเสียงดังขนาดนั้น
อ่ะพี่อาจจะชอบก็ได้
There's beauty in even the smallest moments.
โลเวลสี่ เนโกะสองดาว
ธรรมดา พี่ลืมไปแล้วเหรอว่านี่เกมอะไร
พี่เล่นเก่งเป่า งั้นเดี๋ยวเวลห้าผมเติมไอ้นี่ดีกว่า เติมแคสซิโอเปีย เอา Witchcraft หกอาเคน่าน่าจะไม่ต้องเอาเยี่ยมอยากได้บูบาบ้า zoe บูบับกะอะไรบูบับ red buff ป่ะ
แกเป็นมัลติ
อะไรนะ
ไทเกอร์เหรอ
ใช่ เอาพี่เจอไอ้คนที่เล่น Fortune สัตว์พี่ไปชนะมันวิ Witchcraft บวกหนึ่งว่ะคนดู น่าสนใจนะ คุมไอเทม ระหว่างคุมไอเทมกับ Witchcraft บวกหนึ่งไม่ใช่มันน่าสนใจทั้งคู่เลยอะผมว่าคุมไอเทมดีกว่า เล่น อุ้ยเชื่อลีลิงแบกมาช้าไปน้อง อะไรนะ
You think you can win?
ไม่มีอะไรพี่เพื่อนคุยด้วย
พี่คุยกับเน็กด้วยไม่ได้ไง
หรือมันจะเป็นการคุยเยอะเกินไปไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกม
ลิงแบกชอบมาเวลาแบบนี้มาผิดที่ผิดเวลาเลยก็ นี่ปะ คุณซู เดี๋ยวรอบูบับก่อน เล่นรีโลต้องเล่นกับคุมไอเทมนะครับ ความโหดคลักๆของเรา
ไม่มีที่คุมไอ
อะไรนะ
พี่มีคุมไอเทมอ่ะดิ
อย่าร้องไห้แล้วกันน้อง
ใจหนึ่งผมก็ยังไม่อยากผมก็อยากเล่น reroll นะแต่แบบ
ปั๊บ
ติดอย่างเดียว
อะไรอะ ไปดัมมี่สองอัน ที่แคลิมมาบ่อยจังนะต้องการตัวอื่นก่อน
The magic.
ขอให้คาริมได้ไหม
เอ่อรอบหน้าลงอาลีนะครับเวลเวลหกใช่ไหมเพื่อเพื่ออะไรวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไร
เพื่อนั่นแหละเพราะเราจะสามดาวเยอะป๊อปปี้ไม่ใกล้เลยวะป๊อปปี้ยังไม่สองดาวเลยไอ้สัตว์ก็เห็นพี่ชอบเล่นอาร์เคนาไม่มาได้แต่ว่าไม่ได้ต้องการดาวไงเฮลิมอาลีเนี่ยได้อยู่
ผมต้องการสามดาวอะ
คืออะไรต้องการโผล่มาสามดาวเลยนะ
ใช่ได้ไหมผมมาในท็อปแบบเก้าตัวโลทีหนึ่งอะผมมาอีกสี่ตัวอะไรเงี้ย
แต่ โลทีนึงโผล่ห้าตัวดิวะ
เฮ้ยก็ห้าตัวมาตอนนี้ไง
พึบเลยอะ
รอบหน้าก็สี่ตัวอีกรอบไง
มาแบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่นคือไงผมต้องหยิบน้ำตาหรือต้องหยิบงูตาเลยอะที่รอไปก็ไม่ได้ โอเคได้บูบับ zoe ละเน็กโดน zoe มานา
โดนคาริมแบกแน่
ยี่สิบอะพิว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 อะแค่อย่างไวอะ
zoe อะไรเยอะวิชคราฟเยอะเหรอ
ใช่ใช่ ทำไมมึงจะให้กูเล่นอะไรเยอะ
สเปลไอ้อะไรสกอล่า
สเปลเนี่ยวะ สกอร์เพื่ออะไรวะ
Goes everything.
มานามีอยู่แค่นั้นจะเล่น
บ๊อบไม่ต้องใส่ไง
สกอร์
Here goes everything.
นี่มานามีอยู่แค่กระจิ๋มแมวก็คือแคสรัวจากจากสกอร่าแทนเงี้ยเหรอ
ใช่ให้สกอล่าเร่งให้แล้วก็ไปใส่ damage เพิ่มเอา
ผมว่าแคสโอเปียคุณซูคนเดียวพอละ ใน main หลักเราเป็น zoe เรามีเจาะเวทเรามีแคสโอเปีย เดี๋ยวหาแท้งเนโกะเดี๋ยวดากอนคอ zoe เหลืออะไรอะทั้งนั้นอะอ๋อ เหลือจูกาเลต ไม่ก็ลาบาดอนเฮ้ย แพ้แต่ได้เกือบชนะ zoe ขาดสามครับเนี่ยได้หมัดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
You should probably take cover.
ปึ๊บ ปึ๊บ กูโลเวลห้าอาลีหกตัว กี่คะแนนนี่ริมสายปั่นรุ่น อืมปลาบอลใส่ ค่าได้ผมลูเดนเด้งใส่นะครับ ไม่ไหว
โลไม่เจอไม่ยังไม่ได้โลอย่างนี้ดีกว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาก็โลนอนจีหนึ่ง
The magic is within you.
ทำไมเนโกะผมเยอะจัง ต้องขายนี่ก่อน
Here goes everything.
ขาดป๊อปปี้หนึ่งป๊อปปี้หนึ่งลิเลียสอง zoe สองก้อน
Acting like magic hurts.
ไม่มีล็อตเลยว่ะอยากได้ล็อตอะขอล็อตด้านข้างอะ มีล็อต นี่ได้อยู่ zoe อ่ากูต้องขายใครละทีนี้ เอ้ยเลเซอร์ดุป ถ้างั้นผมหยิบเลเซอร์ดุปแล้วก็ แล้วก็ดุป นี้
You should probably take cover.
Super Chat ก็โลต่อ ใคร Super Chat มาสักครู่นะครับ ขอลิเลียอีกคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
The magic is within you.
เออเติมมาลิก่อน เติมอาลีแล้วต้องเราจะเก่งก็คือต้องไปเติมเฮคารวย ไม่ก็ทำไทม์ควยไอ้ไทม์เคนไอเนกพูดอะไรอ่ะ
เข็นเข็นเข็นไม่พี่อะพูด ผมอุตส่าห์นั่งเงียบมานะ
<laughs> ขอบคุณบิกกี้ครับคาตาลิน่าเฮลิคอปเตอร์มาสั่งเมนูไว้เลิกงานเดี๋ยวมาดู ขอบคุณครับคาตาลิน่าเฮลิคอปเตอร์คืออะไรวะคาตาน่าแบกใช่ไหมได้ได้ขาดเอ ลิเลียหนึ่งนะครับอาริขาดสามนี่กูได้จูกันเลยกี่โมง ผมสามารถหยิบอันนี้อะไร เอฟเฟกต์คำสาปของ Witch จะคงอยู่ตลอดกาลและ skill ของ Witch จะสาปแชมเปี้ยนที่ยังไม่ถูกสาปที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วย เมื่อแชมเปี้ยนทั้งหมดถูกสาปแชมเปี้ยน Witch จะได้รับพลังโจมตีและพลังเวทเพิ่มเติมได้ป๊อปปี้และแคสโซเปีย ก็คือป๊อปปี้กูเพิ่งสามดาวไปเมื่อกี้นี้ แต่ว่าน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าเอ้ยแต่ว่าสกอร่าเหรอสกอร่าบวกหนึ่งมันไม่ค่อยมีผลต่อเราอะ Spellblade นี่ก็เก่ง Spellblade zoe เก่งสัตว์อันนี้กันอันกลางไม่เคยเล่น
Nothing escapes my coil. There's beauty in even moments.
เจอแชมเปี้ยนสองทองหนึ่งตัวของคุณจะกลายเป็นแชมเปี้ยนราคาสองสามทองสองเป็นสาม อันนี้คือ Witchcraft จะส่งผลตลอดกาลและนาน turn นะครับ อย่าลืมผม drop เนโกะวะเอ้ย drop ลิเลียวะ คือถ้าผมอยากลง อาเคนาผม drop ลิเลียได้นะ จริงแล้วอะ โอเคได้ละจูกันเล็บ
I'll take care of everything.
อ่ะรอบหน้ากลับไปห้าสิบแล้วไอ้เนบอร์ดพี่ตึงว่ะ
แล้วหนึ่งผมซื้อเม็ดโลมาแป๊บหนึ่ง
<laughs> ไหนวะ
โฟกัสแป๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อยี่สิบวิเหรอเอ้ยสิบวิเอ้ยยี่สิบวิดิ
ใช่ใช่
เฮ้ยแม่งปิงไงแต่สนุกนะออกเป็นนะนะแต่แม่งต้องมาเล่นเซิร์ฟปกติเฮ้ยแม่ง
ยี่สิบยี่สิบ
ping แล้วแม่งซื้อยากไปครับ zoe Luden เนี่ยขอดูดิ ก็คือเมื่อฆ่าได้เราจะเราจะชิ่งจากลูเดนเอ็กโคนะครับ ปับไม่ตาย ปับโดนขวามือนะแม่งไม่ตาย ปับ ปับแคสแคสหนึ่ง ปับ แคสนี้แหละตายแน่นอน ใครมันชอบแย่ง zoe last shot วะ ผมไม่เห็น zoe Luden เด้งทักทีเพราะโดนแย่ง last หมดเลย <laughs> มีใครเห็นสเก็ตลูเดนไหมครับ ผมพยายามมอง zoe แล้วผมไม่เห็นสเก็ตลูเดนเลย โดนคนอื่นแย่ง last หมดเลย เหมือน zoe คือ damage แรงมากนะ แต่ว่าเออมัน last shot ไม่ทัน คนอื่น last แทน เห็นอยู่เหรอสเก็ตลูเดนนะ ผมไม่เห็นเลย มีลิเลียป่ะตัวบัตร
มี zoe มี zoe
zoe สามแล้วไอ้ควาย
อ๋อเหรอ
ด่านสี่สี่ถ้ามึงเล่นตัวบาทหนึ่งไม่สามดาว ถ้ายื้อมาขนาดนี้ก็กดยอมเถอะ
ลิเลียยังไม่สามเลย
ก็อันนั้นมันไม่ใช่ตัวหลักไง
<laughs>
อย่างน้อยก็มีป๊อปปี้นะฮัลโหลมินไอ้นิกมินมินจัด
เฮ้ยผมด่านห้ายังไม่สามดาว
ลูเดนปลอมครับไม่พอได้รับแชมเปี้ยนหนึ่งบาทอย่างละตัว โอ้โห แล้วลิเลียคือตัวไหนอะยี่ผมจะรู้ได้ไงอะผมโลกันผมต้องโลอาลีอะ
เจ็บทุกตัว
Holy fucking shit อ้าวแล้วกูเจอลิเลียเอง ไม่เป็นไร ถือว่ามาเอาดอกเบี้ย
Stay in the forest until I learn.
ถือว่ามาเอาดอกเบี้ยครับ กิกะเจออาลีสามแล้วก็เก็บลูกแก้วลีเลียตัวหนึ่ง ไอ้นี่ไงไปแก้ไปแก้เด้งละลูเดนอ่ะ อืมนี่ไงใครบอกลูเดนไม่เด้ง
ไฮโลอะไรเนี่ย ไฮโลสามวอริเออร์
เฮียตึงว่ะไอ้เน็กตึงตึงตึงลูเดนลูเดน zoe มันต้องฆ่าได้ไง <laughs> นั่นแหละ แต่บางทีมันชอบบางทีมันก็ฆ่าได้แหละแต่แค่ว่าโดนคนอื่นลัด
เฮ้ยตัวละครหายไปไหนอะจับบอร์ดมาดิ
ตัวละครอะไรเลตเตอร์เลเจนด์นะโลทีนึงปึ๊บผมต้องการอะไรวะแค่งูงูอีกหนึ่งเดี๋ยวไม่โลเนาะ ต้องการขึ้นเลเวลแล้วเติมเฮคาริมครับแต่เฮคาริมแม่งก็ชนเออเว้ยจริงๆจริงๆผมผมไม่ต้องหาลิเลียก็ได้นี่วะมันชนแบชชั่นอะก็คืออยากได้แอคเคนาแล้วเอาไพ่มาแปะที่อาริเพราะว่าอยากได้เวทเพิ่มปักนี่รูเดนเด้งปักนี่รูเดนเด้ง ปักรูเดนเด้งนี่โดนสามตัวอุ้ยโดนยอ เอาแล้วพี่เน็กพี่เน็กโดนโดนสูตรลับ
สรุปมันเก่งใช่ไหม
เออดิฆ่าได้แล้วรูเดนเด้งโป๊ะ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 อ่ะ ตึงนะครับตึงนะครับถ้าอย่างนี้ก็ตึงนะครับผมอยากได้กุนซูอีกอันหนึ่งให้แคซิโอวิชคราฟเราขาดตัวแพงๆเนาะขาดนู่นเลยฟิลล่ามอร์กาน่าเจ็ดเติมม้า แปดเติมฟิลล่าเก้าเติมตัวหนึ่งถ้าเจอแล้วก็นะ มีล็อตนะครับยังไม่หยิบนะรอธนูไม่ได้ผมมีตัดฮิวยังอ่ะ จริงผมก็ไม่มีตัดฮิวปะแต่เราจะตัดฮิวทำไมในเมื่อเราแรงขนาดนี้ เราแรงขนาดนี้เราจะตัดฮิวไปกันทำไมกันทำไมเวลครับโลทีหนึ่ง เจออะไรอ่ะรอบหน้าเอ๊ะรอบหน้าผมขึ้นได้แล้วนะผมลงอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้ลงอุ๊ยไอเน็กเร็วเก่งเกินไปเปล่าน้อง
ผมขอใช้ดุ๊กเถอะ
เอามาเจอไอเน็กว่ะอ่ะเล่นดูอิดไอเล่น ม้าแล้วทำไมเป็นลิงสามอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ลิงที่อะไรแต่กุนซูฮัลโหล
ม้ามันมีอยู่ห้าตัว เฮ้ยพี่ไม่เคยเห็นลิงตีเร็วเหรอ
มันไม่ได้เก่งตาม scaling attack speed สักหน่อย
ผมอยากให้มันตีเร็วอะ
โดนโดนกู โดนกูอีกทีหนึ่ง zoe อีกทีหนึ่ง
ไม่เข้าหรอกลิงผมถือไอ้เหี้ยตายห่า
<laughs>
<laughs>
เอาอะไรมาไม่เข้าเห็นงูที่ฉกอยู่ข้างขวามือเปล่า เออ เออ
โอ้ย
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องเอาอะไรมาไม่เข้า
วิ่งอะไรขนาดนั้น ได้มาสองตัวโลบาทยังหมดเลย
น้องหมิ่นนะนี่น้องหมิ่น ดู โอ้ได้ฟิลล่าว่ะ
I never hold back.
สุ่มไอเทม สมบูรณ์หนึ่งชิ้นที่แชมเปี้ยนสวมใส่อยู่ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นแสงหนึ่งรอบสิบบาท ได้แหละ <laughs> ได้คุณซูแสงผมรอเลเวลแปดอะไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วงูก็เดี๋ยวรอมันฟรีโลไป มาเจอกับบอร์ดเกวนครับปัก โซอี้อุ้ยซ้ายหายไปเลยอะ ปัก ใครวะน่ะฟิลล่า อุ้ยมันหนีไปนู่นแล้วว่ะ ปัก อุ้ย ปักโอ้โห ฟีโล บอกกันหน้าดิขึ้นเวลเลยไอเน็กดูฟีโลบอกกันหน้า <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอ้ยผมโชว์ผมหน่อย
ไม่เจอไม่เจออยากได้เฮคาเฮคาริม
ผมไม่ให้
ไม่กูต้องการแค่ตัวเดียวควาย เองแม่งสามดาวไปแล้วไม่ต้องเฮคาก็ได้ไอ้นี่ก็ได้
<laughs> เพื่อละ
ชื่ออะไรวะไทม์เคนก็ได้เซอร์หลาดที่อะไรกูเวลเจ็ด
<laughs> อ๋อเหรอ
ไอ้สัส
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไงพี่
เก่งเกิน
เอ้ยอะไรอ่ะพี่โอ้โหใช้เอ็นเบลหกอันคืออะไร
ไอ้นั่นไงชามไง
<laughs> ทำไมมันไม่กระจายตัวหน่อยวะ
ก็ดีแล้วให้มันใส่ตัวหน้านั่นแหละ ตัวหน้าไม่มีของวิอะไรอ่ะทำไมคนนี้มันอ๋อมันเอาเวลไวมามันเอาเวลไวมาสองอันเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
มันมีเซอร์ลาสองดาวมิโอสองดาว แล้วก็ มังกรสองดาวสู้กูไม่ได้อยู่ดี
ม้าผมนะเมนหนึ่งหมื่น <laughs> อะไรวะ
โหดปะเฮกลิมปั่นรัวๆ
ก็แบบฆ่าเสร็จแล้วพุ่งพุ่งไปต่อ
ถ้าเปิดอาเคน่าเราจะเก่งเลยก็ใช่แต่เรายังไม่เจอไงมีอาเคน่านี่นี่มาอุ๊ยผมเห็นไม่ใช่อาเคน่าละผมเห็นไอเน็ตอย่าแย่งเชนขอร้อง
เช่นคือตัวไหนวะ
นั่นไงเชนหน้าหัวแดงๆไอสัตว์หม้อวิชคราฟอะใครจะไปหยิบวิชคราฟใช่ปะเออใครเขาหยิบกัน
อ๋อ
มาแล้วครับวิชคราฟหกทีนี้เรามี ทู damage ละใส่ใครอะอาลีมันมี ทู damage อยู่แล้วอะแต่ก็ใส่อาลีก็ดีสุดอะ แบม บัคแบมบัคบูมตัวสี่บาททั้งหมดเราอยากได้ใครนะอยากได้ไทม์เคนช์เนาะ โอเคได้ละ อืมแต่ผมลงไม่ได้อยู่ดีอะแต่ว่าต้องลงอย่างนี้อยู่ดีปะแล้วก็แปะอาลีได้เวทเท่าไหร่ครับ ได้เวทสามสิบหน่วย
เหลือ
พลังเวทสามสิบหน่วย zoe ลูกแก้วลูกเท่าไหร่
เฮ้ยทำไมนี่เวลสิบแล้ววะเร็วจัง
ลูกแก้วลูกแล้วหกร้อยสี่สิบเอ็ด ลูกละหกร้อยไอเน็กตัวละครบาทเดียว
โซอี้อะนะ
เออ
โอ้
ปัก หกร้อยไอ้สัส
เฮ้ยมีวอลลีแบร์อะ
โคตรแรงเลยว่ะ ปัก บาทเดียวได้ไหมเป็นหมื่น
ผมสู้ไม่ได้อะวะ
น้องบาทเดียวได้ไหมเป็นหมื่นฮัลโหลเกมเล่นเป็นหรือเปล่าโอเคเคล็ดลับความอร่อยนี่อร่อยจริงอันเนี้ย แบบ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 นี่คาริมมาแล้วอะแต่ผมลงไม่ได้อะ หาผมได้บอกกันหน้ามาเลย
ทำไมทำไมพี่ได้บอกกันอ่ะ
เอ่อหยิบชามหยิบชามที่มันสุ่มสุ่มรางวัลอะแล้วมันได้ห้าบาทสองห้าบาทกับสี่บาทมา เหมือนมันได้ตามตาม trade ที่เราอยากได้มั้งไอ้ตาม trade ที่เราเปิดมาเลยได้มอร์กาน่ามา
ไหนมอร์กาน่าพี่วะ อ๋อลงไปแล้ว
ไปลูกละเท่าไหร่อ่ะ ลูกละหกร้อยสี่สิบเอ็ดเทียบผมอยากขึ้นเลเวลเก้าเติมเฮคลิมอ่ะเราจะได้ damage ที่แรงขึ้นไปอีกนะครับ โอ้แรงมากเลยว่ะ อากาลีสามดาวก็เอาไม่อยู่อ่ะ
พลังรูเดนรูเดน
นี่อันนี้ผมจะแรงขึ้นอีกถ้าผมได้ฟีโลฟีโลแคซิโอปีไอเนี่ยทำไมมึงตายแล้ววะ
คาริสมันกระจอก
แม่มดสุดสายใช้กีตาหลิวทุกอันใช้สองหมดครับยกเว้นเอลดิดใช้สามมีแค่อันเดียวที่ใช้สามเนี่ยผมอยากลงผมอยากเวลเก้าอ่ะผมเติมอาเคน่าเนี่ยเติมแค่แค่เติมม้าไปอ่ะผมได้เวทเพิ่มอีกเน็กเวทพี่สามดาวกี่ตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแคซิโอ
คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ถ้าใส่สามสิบ
สามสิบเนี่ยตอนนี้มันบอกอยู่ได้เวทฟรีๆมาสามสิบหน่วย
โหได้ได้เพิ่มได้เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบไปเหรอ เนี่ย
อื
ตัวโกง
มใครจะตัดฮิววะตัดทำไมอ่ะเหมือนที่ผมบอกอ่ะคือเราแรงเราจะตัดฮิวทำไม ลาบาดอนอาลี
ดาเมจเข้าสู้
<laughs> เราจะตัดฮิวทำไมในเมื่อเราแรงขนาดนี้ อีกหกสิบแปดบาทครับ ขึ้นเลเวลได้เลเวลเติมเฮคาริม ดอกลิเลียเป็นม้าไม่คุ้มดิ เพราะเราเอาไพ่อาเคนาไปแปะอาลีไง
มีสามดาวนะ
ไม่คุ้มครับ ถ้าเอาอาเคนาไปแปะคนอื่นนะคุ้มแบบไปเล่นอย่างอื่น อันนี้เราเล่นเวทล้วนไง ไปดิ ไปดิ ชนะคนนี้ก็ top four แล้วนะ ที่ขามามานาซูอะโอ้โหดูเด่นนะเนี่ย
เด้งสามสี่ตัวตายหมดอะเมื่อกี้
top four
แข่งดูเด่นวะ
โอ้โห damage หมื่นสอง เชี่ย โคตรตึงอะดิ หกสิบสี่ขึ้นไปเลยละ เออได้เวทเท่าไหร่ขอดูหน่อยดิ อาเคนาเวทสี่สิบเจ็ด
ฮะ
เวทสี่สิบเจ็ดเวทฟรีๆอ่ะโคตรแรงโคตรอันตรายมา ไอ้นี้บอร์ด บอร์ดเอ้ยบอร์ดเอ้ยยังอยู่เลยคนที่หยิบ Augment Fortune มาเนี่ย บอร์ด legendary นั่นแหละเขาให้มิลิโอแบกใช่ไหมเพราะว่าเอามิลิโอมาเติม item
เอาให้สมอลเดอร์ไป
<laughs> ครับสโมเดอร์เฮียอะไรล่ะรู้จักลูกบอล zoe ไหมอืมล่วงไปดิ เหลือคนเดียวแล้วว่าเหลือใครอ่ะ เฮ้ยไอบอร์ดฟอร์จูนมันรอดอยู่ด้วยวะอ๋อบอร์ดฟอร์จูนมีสองคนเหรอไม่ใช่
ไฮโล
คนนี้บอร์ดไพโลวอริเออร์
พี่ชนะปะพี่ชนะอยู่แล้ว
กูชนะทุกคนตอนเนี้ย แล้วพี่จะหาแคสโอเปียจากไหนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โลไปเรื่อยๆ มันมีสุ่มร้านค้าให้เป็นตัวสองบาทมีไหม
ผม <laughs> มัน late แล้วมันไม่มีไม่มีอะดิ จริงๆก็มีแหละแต่มัน
อ๋อเหรอ
late ขนาดนี้แล้วผมเอา zoe ยืนกลางนะหลบไอ้นี่หลบตัวตบฝั่งนู้นนะ เฮ้ยมันเอามาขวางหมดเลยวะ เขาเอาฟิลล่าเอาไอ้นี่มาขวางหมดเลย อ้าวทำไมฟิลล่าไม่เดินอ๋อข้างหน้าเต็มทุกตัว ไม่มีรูให้เดินดูงูดูงูฉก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 เรียบร้อยครับ zoe reroll ครับนวัตกรรมจาก NaKaMa again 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 นี่ไงตึง
ผมคิดแบบเล่นอะไรดี
บอกเลยตึงโอ้ตึงโคตรเก่งเฮียบอทเนี่ยหลาย again จัง ถ้าไม่มีลูเดนใส่อะไรก็ก็ลาบาดอนอะแรงๆไปเลยอะบูบัฟจูกาเลตลาบาดอนเน้นแรงๆลูเดนดิฟจัดหรือถ้าอยากอยาก damage ทีทีก็เอ่อไอ้นี่ก็ได้อะไรวะนาชอทูดอะบูบัฟนาชอลาบาดอนเอกจูเกาอะไรนี่ขนาดเคสโอเปียผมยังไม่สามนะถ้าเคสโอเปียสามผมจะได้อาเคนาจากอาลีเยอะกว่านี้อีกเอ้ยผมผมชอบคอมเมนต์อันนี้นี่นี่ผมขออ่านนิดนึงผมอ่านผมผมชอบความคิดเขาสุดยอดบรรเจิดมาก โลหาตะหลิวทำ witchcraft แปดไหมครับ เป็นไงเน็ก
ไอ้เหี้ยยากเกิน
ตังค์มีอยู่สิบบาท
player มากประสบการณ์ระบบ charm โลหาตะหลิวทำ Witchcraft แปดไหมครับ
พี่เขาเขาดวงดีไงเขาดวงดีเขาโลหะทีเดียวี่เขาก็เจอแล้ว
เช ย ผมคิดไม่ได้นะเนี่ย เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ผมคิดไม่ได้นะเนี่ยว้าว
ใครก็คิดไม่ได้พี่
ว้าว ขออนุญาตแซวนะขออนุญาตแซวนะครับมันว้าว
ไปกระตุกหนวดเสือเกินไป
<laughs> มันมันว้าว มันว้าวเกินโทษทีน้องก็ถามว่าทำได้ไหมก็ได้ก็ได้ครับก็ได้แต่การที่คุณจะต้องมาเสียเงินไม่รู้ต่อกี่บาทกับกี่บาทในการมาโลหาตะหลิวกับการที่คุณเอาเงินไปขึ้นเลเวลเก้าเติมเฮคาริมเมื่อกี้อะไรง่ายกว่ากัน ผมถามหน่อยแล้วขึ้นขึ้นเติมเฮคาริมเราก็จะไม่มีเงินอยู่แล้วใช่ปะล่ะก็ลองคิดดูดีๆนะครับว่าอะไรง่ายกว่ากันระหว่างการขึ้นเลเวลแปดไปขึ้นเลเวลเก้ากับการที่ค้างเลเวลแปดแล้วโลหาตะหลิวแล้วก็ต้องซื้อสิบห้าบาทนะอะไรง่ายกว่ากัน ก็ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับว้าว ไอพีโดนแน่
改めて心地いいね。あなたも私。